สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ่มก็มาถึงพัทยาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศพัทยายามเช้าค่ะ ดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้พี่นุ่มพามา ชมนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ เห็นไหมคะพี่นุ่มจะพาไปดูนะนู่น สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆเขาก็วิ่งไล่จับนกไปนะคะ นู่นพี่หนุ่มจะพาไปดูนะคะ สวยไหมคะ อันนี้เป็น ท่าเรือที่พี่นุ่มจะข้ามไปเกาะล้านนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นไหม สวยไหมคะ ไม่ต้องบรรยายมากนะคะ ให้ภาพมันฟ้องค่ะ พี่นุ่มก็ไม่เคยมาไม่รู้ว่าเขาเรียก อะไรนะคะ ครั้งแรกในชีวิตอายุ40กว่าปีเนี่ย เพิ่งเคยมาพัทยาเป็นครั้งแรกค่ะ เห็นไหมคะ เรือจอดเยอะแยะเลยค่ะ พี่นุ่มเอาความงดงามยามเช้านะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ นู่นค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นที่ตึกแล้วเห็นไหมคะ อันนี้เป็นสะพานที่จะ ข้ามเรือไปเกาะล้านค่ะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ พี่นุ่มก็มองไป เห็นไหมคะคลื่นซัดเข้ามาค่ะ บรรยากาศสดชื่นนะคะ